สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่รักปลากัดทุกคนทุกท่านนะครับ ผมบักเด็จเด้อครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาแยกนะครับ มาแยก คอกเรดดราก้อนนะครับนี่ครับ ก็เริ่มโตแล้ว สีก็เริ่ม เด่นชัดแล้วนะครับ ต้องแยกครับถ้าไม่แยกเดี๋ยวมันจะกัดครีบ ขาดหมดครับ ดูครับ ผมจะแยกเรดดราก้อนครับ ไปขุนครับ ขุนให้มันโตก่อน ขุนให้มันโตก่อน เพราะว่าอยู่ในนี้มันอยู่กันหลายตัวครับ แต่มันแย่งอาหารกัน ตัวใหญ่ก็ได้กินเยอะ ตัวเล็กก็ไม่ค่อยได้กินนะครับ เราก็จะแยกนะครับแยก ผมก็เตรียมภาชนะไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ นะครับ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ประมาณ30 กว่า นะครับ โอเคครับ อันนี้ยังไม่ได้แยกครับพวกนี้ พวกกาแล็กซี่พวกนี้เนี่ย ต้องถ่ายด้านหนึ่งนะครับเพราะอันนี้มันย้อนแสง นะครับ สีกำลังจะเข้านะครับเริ่มเข้าแล้วสีส้ม สีดำสีแดงเริ่มมาแล้วมัน สีเข้าเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ นี่ก็เพิ่งลอก สีเข้าบางตัว นะครับ ไอตัวที่ ผมปล่อยรัดนะครับตอนที่ว่าที่มันอยู่ในถังแบบนี้แล้วก็ผมก็ทิ้งตัวเมียลงนะครับ สรุปมันคือได้ไข่เยอะอยู่นะครับทุกคอกเลย แต่ว่าเปอร์เซ็นต์รอดมันจะรอดประมาณ มันจะมัน3ถัง2 4 6 6ถังนะครับผมเพาะ6ถังรอดประมาณ3คอกนะครับ <coughs> รอดมันเยอะนะครับ ผมให้แม่อยู่เลี้ยงอยู่นะครับ ได้3ครับ ไม่ได้3นะครับ เดี๋ยวสักพักนะ มันก็จะแยกแม่มันออกนะครับ เดี๋ยวแม่มันกินลูกหมด โอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาแยกเรดดราก้อนก่อนนะครับนี่ โอเคตักกันเลย ก่อนอื่นครับเราต้องเอา ไม้น้ำออกก่อน ไม้น้ำผมคือผักบุ้ง <laughs> ออกก่อนครับ โอ้น้ำเขียวบรึ้มเลย แล้วก็นี่ครับผมนี่ ไม่ต้องเอาที่ช้อนนะครับเอานี่เลย ปวด โอ้ดิน ปาบลงไป ลงไป ไปไหนหมดแล้ว ต้องเอาที่ช้อนนะครับนี่ เฮ้ยนี่ มาดูนะ มาดูนะครับว่า จะได้ตัวผู้กี่ตัวครับตัวเมียกี่ตัว น่าจะหมดแล้ว หมดแล้วครับ หกนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ผมเลี้ยงครับมันรอดไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่กระจกให้ดูนะครับว่ามันโตขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวโตๆให้ดูนะครับ นี่ ปั๊บ อึ๊บ นี่ นี่ครับก็มาใส่ แก้วที่ผมเตรียมไว้นะครับแก้วพลาสติกนะครับ นี่ครับนี่ฝามัน อึ๊บนี่ฝามันก็เจาะรูนะครับมันก็เจาะรู นี่เห็นไหมข้างๆเนี่ย ผมจะไม่เจาะตรงนี้นะครับ ตรงแก้วผมจะเจาะตรงฝานะครับ ครับ ก็หัวแรงบัดเกลียวนะครับ เจาะ เพราะว่าเวลา เราดันน้ำมันจะออกทางนี้ครับพวกตะไคร่พวกขี้ตะไคร่พวกอะไร น้ำก็จะออกตัวนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะครับ โอเคครับ ใส่เลยไม่ต้องลีลา ตัวเมียกี่ตัวเนี่ย มันจะเลือกเอาตัวผู้ไปก่อน นะครับนี่ตัวผู้นะครับ นี่ครีบมันจะยาวๆเนี่ยครับ เนี่ยแดงๆเนี่ย ตัวผู้ จับมาให้ดูก็ได้ นี่ครับ โอ้นี่ตัวผู้ ตัวเมียจะไม่ค่อยมีสีครับตัวเมีย นี่ตัวเมียหางสั้นๆหางสั้นๆตัวเมีย ท้องป่องๆ โอเคตัวเล็กก็มีฮะ ตัวเล็กโอ้ยอันนี้ตัวเล็กอะ ตัวเล็กเอาไปใส่เนี่ย <coughs> ใส่กับ เพื่อนก่อน อันนี้เอามาไว้ของนี้ ใส่เลยครับ ตั้งเวลา นี่ อุ๊บ นี่ เขาเรียก เอามาฟอร์มหรือเอามาขุนก็ไม่รู้นะครับ นี่ นี่ นี่ตัวเมีย อุ๊บ อุ๊บ ใส่เลย ทั้งลีลา เดี๋ยวค่อยมานับทีหลัง ตัวเมียเขาก่อน โอ้ ไหนล่ะต้องเอาช้อนมาตักดีกว่าเอาช้อนมาตักดีกว่าง่ายก่อน นี่ช้อนดีกว่า อุ๊บนี่ นี่จะเป็นตัวผู้เนี่ย ตัวเมียก่อน อุ๊บ ตะไคร่ลงแล้ว อาจจะหมดแล้วนะครับ นี่เหลือแต่ตัวผู้ครับ นี่น่าจะเหลือแต่ตัวผู้ ตัวเมียได้กี่ตัวเนี่ย3 6 9 2 15 10 18ตัวนะครับ8ตัว ตัวผู้ กี่ตัวนับเลยเนี่ย2 4 6 8 10 12 13ตัว มัน13ตัวนะครับ นี่นะ โอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ตัวผู้ได้กี่ตัว2 4 2 4 6 8 10 11 12 13ตัวนะครับนี่ ก็ฝาปิดเลย ก็ฝาปิดเลย อึ๊บ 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 เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเวลาดัน น้ำเปลี่ยนน้ำนะครับ แบบ เวลาถ่ายน้ำปลานะครับ จะเอาน้ำ ดันออกเลยนะครับ บางคนเขาก็เอาใส่ขวดแบนครับ ขวดแบน คนก็ใส่ถังแล้วแต่ครับ แล้วแต่ใครมีวัสดุนะครับ ผมสะดวกใช้อันนี้นะครับ ง่ายดีครับ ตัวผู้อย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวผมจะเอาตักไปให้ดูสัก 3-4 ตัวนะครับผมเอาไปใส่กระจกให้ดูนะครับ นี่ครับเอามาใส่แก้ว ให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ มันก็โตประมาณนี้ครับ นี่ เกล็ดมันยังเข้าไม่หมดเลยนะครับเนี่ย นี่ก็จะมีหลุดออกมานะครับหลุดออกมาหน่อย เป็นคล้ายๆแบบ เรดดราก้อนแบบสโนว์ครับมีขาวๆขาวเยอะหน่อย นี่ตัวผู้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับถ้าเราจะเปลี่ยนน้ำนะครับ เราก็ไม่ต้องแกะออกนะครับ เราก็ดันแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะมาดูครับ พยายามมาดันอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ขี้ตะไคร้มันก็จะออกมาข้างๆนะครับตามรูตาม ที่เราเจาะไว้นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ นี่ แบบนี้เลย รูตะไคร่ก็จะออกมาข้างๆตามรูที่เราเจาะนะครับ นี่ครับ นี่ครับเราไม่ต้องแกะล้างนะครับ <coughs> นี่อันใหม่นะครับอันใหม่ผมเจาะ ใหม่ก็หลายรูอยู่ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอันใหม่ นี่ครับ น้ำก็ออกตามรูที่เราเจาะไว้นะครับเนี่ย ตะไคร่ก็จะออกตามนี้เลยนะครับ นี่ครับวิธีเปลี่ยนน้ำแบบ ไม่ต้องแกะเลยครับโอ้ย ติดนี่ครับ นี่ครับ นี่ โอเคประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เวลาให้อาหารมันแล้วก็หยอดลงรูเลยนะครับ รูนี่เลยป๊อป ป๊อป ป๊อปโอเคครับ เรียบร้อย แยกคอกเรดดราก้อนครับ ขึ้นมาขุนหรือมาฟอร์ม ไม่แน่ใจนะเขาเรียกอะไรไม่รู้ในวงการปลากัดเขา ครับ มันน่าจะโตเร็วขึ้นนะครับ ว่ามันไม่ได้แย่งอาหารกันนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับผม เนาะ <coughs> อย่างนี้ ครับ คอกนี้ก็ได้มาใหม่นะครับเป็นมาเบิลนะครับ นี่มองไม่เห็นครับตัวเล็ก ก็ ออกมาเป็นตัวแล้วนะครับ นี่ ก็เพาะในถังนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ผมจะมาแยก ไอ้พวกคอก ที่มันได้ลูกแล้วนะครับ ที่ว่าได้ประมาณ3คอกนะครับ นี่ครับ ผมจะแยกแม่ออกแล้วก็เอาลูกมันมาใส่กระมังนะครับผม ก็จะได้ลูกกี่ตัวนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะลงคลิปแบบเรื่อยนะครับทีๆหน่อย นะครับจะได้ไม่ลืมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ